สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ยายหวามาช้อนกุ้งอีกแล้วมันสิเป็นจั่งใดสิหมานบ่น้อมื้อนี้น้อ
มา
มาลองเบิ่งบาทแรกดูยายหวาให้เธอได้ปลาค่อ
<laughs>
ได้ปลาค่อใหญ่ก็โอเคอยู่ได้ ที่นี้นะ
มีแล้วค่ะ กุ้งเล็ก
หมานบ่น้อมื้อนี้น้อ
ๆ ประมาณนั้นอยู่ก็
บ่คือบ่
โอ้บ่มี
ลองดู
แต่เลยไปแต่บ่ไปกวนมันไหน มันน้ำมันแห้งแล้วตอนนี้
โอ้ปลาหยังแล่น
ตอง
เออได้อยู่หาบ่หลายปานใด
น้ำมันแห้งเลยค่ะ
ได้ปลาตองตัวหนึ่งพร้อม
กุ้งกับเป็นต่ำหัวเลย
ใส่เนี้ย
โอ้ยเอาใส่เงี้ยเขาลืมใส่ฝานะ
ฟองไม่อีกต่างหาก
มาไหม มาเด้อมาเด้อ
เอาหมาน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 คล้องไม่แห้งหมาน
มันแห้งกันเอ้ยมันแห้งนะ บ่ได้มัน
โอ้บ่มีปานใดเนาะ น้ำมันลง
นี่จะเข้าเลยเด้อ คนบ้าฮะเดี๋ยวมาฮะ
จะได้แก้วอยู่บ่มี ตำเอา
บ่ทันได้ต่ำล่ะ
<laughs>
ก็ย่านเนาะ
ย่านหยัง
มันอะไรย่านให้
<laughs>
โอ้ยได้ว่ากุ้งย่านเหรอ มันเป็นธรรมชาติอันนี้
โตใหญ่ได้เนาะยายหวานเนาะ บ่โตน้อยคือเทื่อโอ้ได้อยู่มันก็ได้ บ่แม่นว่าบ่ได้
ได้แฮะมักบาทเดียว หลายบาทเลยบ่มีนะ
ได้บาทละ3บาทละ3ละ4เพิ่นบ่ได้ซะ
เราแล้วก็บ่ได้ไปเบิ่งนาข้ามฟ้า
ทางใด
เรื่องบ่เรา เขาค่อยเว้าหา
อ๋อ
บ่มีบ่มีบ่มี เดี๋ยวมาเมื่อ รถไฟใส่เนาะ
ฮะ
ต้องรถไฟใส่มาเหี่ยวเขา
จักแล้ว บ้านเฮารถเกี่ยวข้าวก็สิมีรถเขานายหั่นบ่แม่นติ
ไปซุก
เนาะบักนายก็มีเด้อล่ะ
เอาหอยให้พ่อบุญมีก่อน ที่ว่ามันกระซุก ป่าก็บ่มีเขาเจ้าเยอะ
ลงหมดแล้วบ่
ไม่มีอะไรมาโกงค่ะ เขาบอกว่ามาข้ามเขาได้อยู่เหรอ
ไผ
บอกโดน โอ้โห
เขาไปซ่อนใส่ซั่น
เขามาข้ามอยู่เหรอ
มาก้านมึงมาซ่อน
เขามาข้าม
โอ้ก็แม่นแต่กลางคืน ได้บ่
กุ้งน้อย
มีแต่กุ้งน้อย
เอาบ่ได้ จะบ่นทำไม
โอ้ ฝอยกับฝอยครับฝอยแน่ โอ้พุ่นน่ะหลายเด้อหั่น
นะเอา
โตน้อย หลายอีหลีเนาะยายหวา
จับบ่ได้ เอาบ่ได้ดอกคน
กุ้งน้อยนะ ตัวเอามันคิดที่
เอาไม่เอาบ่ได้ จะเก่งก็บ่มีเนาะ
พุ่นน่ะ
โอ้ยตัวมันน้อย
น้อยเกินกุ้งก็ได้ ดอกอันนี้
ไม่ ดอกใหญ่
เขาว่าอัน ได้ยินเขาว่าชื่ออหย่างบัวอเมซอนนี่แหละ นะ สวยสวย ดอกงามอยู่ครับ มันน่าจะกินได้เนาะยายหวานเนาะ ยอดอวบๆนะไหม
ที่มีอยู่จ้ะ แต่ที่ปลาขุ่นนี่ก็ลอยใส่ก็ลอยใส่แบบนี้ ก็เป็นแบบนี้ ปลารถก็พอปลารถได้ก็ได้ ไม่มีอะไรในกอไผ่นะ เอาบ่หอย
เอาไปย่าง เอาไปย่างด้านหน่อย
โย หลายเทื่อมันก็หลายได้อยู่
ก็เห็นเขาขายหอยจุดตลาดเมื่อวาน เป็นจานเป็นจานก็บ่ถาม คืออยากกินแกงอยู่ อย่าว่าแกงขี้เหล็กกินจักมื้อเถอะ อันนี้ปลาหยัง ปลาขาว
ขาว ตัวใหญ่จังเลย
แกงขี้เหล็กกินจักมื้อ อันนี้คือสร้างมีปู
เอาบ่
เอาละวะ เอาไป
ใส่มันสิอยู่บ่
ลองเบิ่ง
เป็นหยัง
โอ้ เขียด เขียด กบ เขียด เขียด นั่นไปแล้ว
เอาตัวเดียว เอาอื่นได้อยู่ ตัวเดียวก็บ่เอาเด้ แหม เขาก็ลอยใส่ ก็ลอยใส่เนาะ
<coughs> โอ้ย ข้าวเริ่มออกฮวงแล้ว ปลาหยัง
ขาวน้อยตัวเดียว ก็ตัดกันไหน มาเสียโคม เป็นโค้งอยู่บ่ โอ้ยน่าจะได้แล้ว
สะอ่อนข้าวงามเนาะยายหวาเนาะ นี่นะพี่น้องบ่เข้านะ
ปลาช่อนตัวใหญ่อย่างเลย
โอ้ปลาคอใหญ่ ใหญ่หาย
แต่คนใหญ่จะเดือเดือเดือเต้น
แม่หยัง
ปลาขึ้นใหญ่
ปลาคอใหญ่
จำหัวมือเนาะ
กุ้งก็มีแต่กุ้งน้อยเนาะ
เก็บบ่ได้ ไปเชง้
เย เอาหมดนี่ฮะจะสิหมานป่าก็ได้
นี่ไหม ปีนเนี่ย นี่ปีนไงรอบนี้
คือเห็นปีเชือกก็บ่เห็น ปลา
อะไร
โอ้เจ้าว่าเฮาสิ
ปลา
ปลาก้าน้อย เจ้าว่าเฮาสิหมานป่าบ่จักนี่ อันนี้ปลากระเดิด
กระโดด หญ้าลายโคตร น่าจะรถใจ เถอะเนาะ
ลงมันบ่ป่าปูก็ได้ ปูก็บ่เห็นเฮ็ดโตเดียว เนี่ยบ่อยากได้ โอ้ยงูพุ่นน่ะพุ่น
งูหยัง
งูดินงูป่านี่แหละ ตัวบักใหญ่
มันหนี
เพิ่นมาท่ากินปลา
หนีแล้วบ้าๆนะ เออ เป็นอะไรก็มีเนาะ กระปู
เอา ไป
เหยียบยังบ่รับนะ ตาม เดี๋ยวนี้บ่มีปลา ตะกี้ว่าโอ้ยผักตกอยู่
ปากบ่ได้ปูก็บ่มี ลองดู บ่มี ปลาก็ลงหมดแล้วยายหวาเอ้ย ปลาก็ลงปูก็เข้าหู
ก็ไม่มีหรอ
พี่น้องเมืองเข้าแปลงนี่ป้า
เบิ่งเข้าเอาเบิ่งปลาก็มี
พี่น้อง จะมางามแท้อันนี้นะข้าว รถกำลังเกี่ยวอยู่พี่น้องโอ้ยบ่เห็นหุ่งพี่น้องเอ้ยเนี่ยไกลๆพุ่นเด้อพี่น้องเด้อ รถกำลังเกี่ยวข้าว ทวนแต่รูปปลาคอใหญ่
ปลาอากแล้ว
เป็นตาได้เนาะ
ใจเด้อน้ำมีบ่ได้ปลาเนาะ
ตะกร้าน้อย
ตะกร้ามีมุม
<laughs>
คนคอยว่าจะปิดได้ฮะ ก็เลยว่าตัวนี้
ปิดไม่ได้ นี่
ตะกร้าน้อยนะ
โอ้ยมีแต่ปากกา โอ้เขียดตัวนั้นก็โตนจับลงละ เขียดหรือกบคุ
ไม่ได้
สมัยตะกี้เนาะย่างเลาะคันนากบเขียดโตน ลงน้ำต่อมแจมจอมแจมกูมือนี่บ่มี
เมื่อกี้กระโตนเขาเลยตัวหนึ่งกบเขียด เพราะว่าบ่มันเขียดเขาระบบหัวซะ แห้งคักไว้น้ำก็ได้
เอาโซจักบาทดูก่อนปิดคลิปนี้ อันเดโซอีหลี ปลาค่อน้อย เอาพี่น้อง เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่ กำหัวบ่เห็นหางปลาค่อยายหวา
ไม่ไหว
คลิปหน้าเจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม